ขอถามหน่อยค่ะ ที่บ้านมีหิ้งตายาย แต่ไม่มีเพดาน เราเป็นผู้หญิงสามารถทำความสะอาดหิ้งเองได้ไหม สำหรับหวาน หวานว่าสามารถทำเองได้ค่ะ ปัดกวาดเช็ดถู ยก ยับ เลื่อนสิ่งต่างๆ เพื่อให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสะอาดสะอ้านดูดี นั่นก็เป็นสิ่งที่ควรทำค่ะ ถึงเป็นผู้หญิงก็สามารถทำได้ การเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ไม่ให้น้ำแห้ง ไม่ให้ดอกไม้เหี่ยว เน่าคาหิ้ง แต่สิ่งหนึ่งถ้าจะเลี่ยงหรือต้องระวังก็คือวันที่เป็นเมนส์ก็อย่าเที่ยวไปเช็ด ไปยก ไปยับ ไปย้ายนะคะ ให้ทำในช่วงภาวะปกติค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่หวานพอจะแนะนำได้จากประสบการณ์ของหวานนะคะ แต่ถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติม หรือมีความรู้ที่มากกว่านี้ แตกต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ค่ะ หรือใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาถามกันนะคะ อะไรที่หวานตอบได้หวานก็จะตอบค่ะ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวปรึกษา หรือว่าอยากเข้ากลุ่ม VIP แนวทางปฏิบัติสายญาณ แค่เพียง 599 บาทค่ะ สามารถปรึกษาหวานได้ตลอดชีพ ถามได้ทุกเรื่อง ถามได้ทุกอย่าง ปรึกษาได้ตลอด หวานตอบเองทุกคำถามค่ะ สามารถทักเข้ามาได้นะ